นะครับ 430 เนี่ยต้องแวะเติมน้ำมันที่นิวเดลีอินเดียนะครับบินจากดอนเมืองไปอินเดียเนี่ย5ชั่วโมงนะครับและไปเติมน้ำมันก่อนที่จะบินไปต่อรวมทั้งหมด บินจากไทยไปถึงบริเวณอิสราเอลเนี่ยประมาณ14ชั่วโมงแต่ Airbus A320 เนี่ยสามารถบินตรงได้เลยใช้เวลาประมาณ 9-10 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ต่างกันประมาณ4ชั่วโมง
ผู้ฝูงเช็คไมค์ครับ
ความพร้อม
ทดสอบทดสอบ
เร็วที่สุดที่จะเตรียมตัวในการออกเดินทางไปช่วยคนไทยในอิสราเอลนะครับอย่างที่เรารายงานไปเบื้องต้นนะครับก็ พร้อมเร็วสุดประมาณ2ชั่วโมงนะครับ เราไปรับชมภาพ และก็รายละเอียดบรรยากาศทั้งหมดกันได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับในการขึ้นไปถ่ายภาพ บนเครื่องนะครับผมขออนุญาตได้ใช้ประตูด้านหน้าของเครื่องนะครับ อาจจะขึ้นได้ไม่หมดนะครับผมจะมีสต็อกภาพบางส่วนจากเจ้าหน้าที่ของผมจะส่งไปให้ทุกสำนักนะครับเรียนเพื่อให้ทราบเป็นข้อมูลครับ
สำหรับภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านะครับคือเครื่องบิน 430 ของกองทัพอากาศนะครับ1ใน 5 ลำที่จะ เดินทางไปช่วยคนไทย นะครับที่ภารกิจช่วยคนไทยที่อิสราเอลนะครับ 435 ลำ Airbus A320 อีก 1 ลำรวมทั้งหมด 6 ลำนะครับสำหรับภารกิจนี้